Fighter ค่ะ
นี่พวกเจ้าน่ะดูแท้จริงดีไม่ได้ใช่ไหม ต้องให้ข้าไม่ใช่ระดูอีกคนนี้เอาจริงสินะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรามาซัดกันให้สุดเหวี่ยงไปเลย
KOF 15.
เอาล่ะดูเหมือนว่าเจ้าคงได้บทเรียนในวันนี้แล้วสินะ แล้วก็จำไว้ให้ดีล่ะ เวลาที่ข้าอยู่บนนี้ อย่าทำตัวมีปัญหาอีก ไม่อย่างนั้นแล้วก็ข้าไม่ออมมือแน่
โอเคค่ะ และสำหรับโชว์สุดท้ายนี้ค่ะ ขอความคิดเห็นจากคุณกุ๊กกิ๊บค่ะ
ครับก็ผมชื่นชมแล้วก็รู้สึกชอบไอเดียนะครับจริงๆผมชอบเรื่องวิธีการนำเสนอที่แบบ มันมีความแตกต่างระหว่างช่วงต้นกับช่วงท้ายที่ว่ามันก็ชัดเจนเลยว่า character เรามันแบบเฮ้ยช่วงต้นเป็นแบบเป็น อ่อนช้อยอะไรเงี้ยแบบนายลำด้านขวาเราคือเรา fighter ใช่ไหมครับตามเกมแล้วก็จริงๆผมชอบที่มีบาง step ที่เอามาจากเกมจริงๆผมจำได้ว่าแบบตัวละครในเกมมันขยับอย่างนี้แหละอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จริงๆผมตอนที่เห็นว่าแบบคอสตัวนี้มาผมก็คิดว่าแบบถ้าสมมติสามารถแสดงท่าต่อสู้ได้แข็งแรงพอเนี่ยจะเจ๋งมากเลยซึ่งก็ทำได้จริงๆนะครับแล้วก็จังหวะหยิบพัดขึ้นมาใช้จังหวะปล่อย prop ออกไปอะไรเงี้ยมันค่อนข้างลงตัวมากเลยนะครับจริงๆถือว่าเป็นหนึ่งในการแสดงที่ราบรื่นจนผมไม่แน่ใจว่าผมจะคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่ามากกว่านี้อาจจะล้นละประมาณนี้ผมว่ากำลังดีเลยนะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับ
ค่ะก็กรรมการตอบ safe นะคะจังหวะนี้ค่ะขอขอบคุณความคิดเห็นจากคณะกรรมการทั้ง3ท่านด้วยนะคะ